สวัสดีค่ะ มาค่ะมื้อนี้ได้เมนูกุ้งแช่น้ำปลาจ้า โตใสๆเด้งๆเลยค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้เอาแบบเป็นแผ่น นี่ ใหญ่ๆจ้ะสดๆ กุ้งแช่น้ำปลาแซ่บๆจ้ะทุกคนค่ะมาแซ่บๆด้วยกันนะคะก็สิไปเกณฑ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยที่เขามาคอมเมนต์เขามาให้กำลังใจด้วยค่ะดีใจหลายๆเลยด้วยค่ะมาจ้ะทุกคนค่ะ อันมื้อนี้มันได้เป็นอหย่างก่อนนี่ คะน้าจ้ะการค่ะ ต้นคะน้าอืมแล้วก็เป็น ผักเคลแล้วก็ มะระ มะระเฮาก็สิเลี้ยงจัดจานแบบนี้เลยแบบ น่ากินจัดจ้านนะจ๊ะทุกคนค่ะมาแซ่บๆนำกัน สอนเฮาอย่าใส่อืมเอาโหยใส่อันนี้มาแล้ว เดี๋ยวละสองตัวไปเลย น่ากินมากวันนี้ไม่มี อะไรนะ หอมเจียวเดี๋ยวจะบ่ได้ใส่หอมเจียวเดี๋ยวมันนี้ แต่แซ่บแต่แซ่บ ช่ำๆเนื้อใสๆเด้งๆ อื้อหือ อืม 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 กรอบมาก ตัวพอดีแซ่บ เห็นแค่สองตัวไปเลย น้ำจิ้มคนๆอืม สดสด เฮ็ดแบบนี้ก็เป็นตาแซ่บจ้ะลองเปลี่ยนเบิ่งเนาะ ผ่ากลาง อืม อืม มาละ อืม มะระหวานมาก มาเลยจ้ะ แซ่บๆนำกัน อืม หอมเปรี้ยว สดๆเด้งๆ ดูสิ ทุกคนค่ะ บีบหางมันออก อืม น้ำจิ้มข้นๆมื้อนี้ใส่เป็นน้ำจิ้มร้านสมัยทะเลดองนะจ๊ะ เพิ่นมีขายด้วยค่ะ มีขายเป็นขวดด้วย อร่อยมาก คนแบบนี้เนี่ย ว่าจะเฮ็ดแบบปั่นแหละแต่ว่าเครื่องปั่นมันตายเนาะ ก็มีน้ำจิ้ม ร้านสมัยทะเลดองพอดี กินเข้ากันคือเก่า อืม มะระว่ะ พ้อกันใหม่เมนูหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ้า สวัสดีค่ะ